สวัสดีครับวันนี้ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับอ่าผมลืมเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับใน map อ่า Anime Vanguards นะครับก็ วันนี้นะครับ มันเป็น Noob to Pro ใช่ไหมคลิป Noob to Pro สองกับสามน่าจะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ <laughs> ผมเตรียมการันตีไว้ตู้หน้าเรียบร้อยนะครับเพชรเหลือเท่านี้โอ้โหเดี๋ยววันนี้เข้าไป เอ เอฟ เค นะครับแล้วมันใกล้อัปเดตแล้วด้วยนะครับดีนะผมเมื่อคืนผมไปเก็บอีกฟีดมาได้พอดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา reroll อีกฟีดกันแล้วก็ Evo เลย งบอาจจะน้อยนิดหน่อยนะครับอีฟีด reroll เนี่ยอาจจะงบน้อยหน่อยนะครับเพราะผมน่าจะเก็บไว้แผ่นหน้านะ อืม อืมอืม อืม อืม ตีไวเหรอ แค่นี้พอไหมอ่ะอีกยี่สิบโลเลยผมเก็บไว้แผ่นหน้าดีกว่านะครับเอาตีไวก็ได้นะมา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  ไม่ไม่ติดไม่ติด ผมไม่ซีอยู่แล้วกับบับลุง ตีไวนี่ก็แบบใกล้ลุงอยู่แล้วนะครับก็ตีไวเลยแหละไป โอเค costume รู้สึกเหมือนจะค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับ costume อีฟีนะไหนขอดูหน่อย อ๋อลืมไปมันใส่ของไอ้นี่อยู่ ชีต สวยสวยสวย แต่รู้สึกเป็น shiny มันจะสวยกว่านี้นะครับมันจะเป็นสีสีม่วงนะผมว่าอันนั้นสวยมาก แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวไอจัด tier ตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมขอจัดแผ่นหน้าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันใกล้จะรีแล้วนะเผื่อแบบมันมีอะไรที่ดีกว่าปัจจุบันนะครับจะได้แบบหากันถูก อ่านี่ทรงเรา กดผิดนี่ไปกดรีทั้งหมดนี้ห้าเลยนะ ขอ S เอ้ยขอ S ได้ S ว่ะเฮ้ยสุดยอดสุดยอดดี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 ต่อไปชานะครับชานี่ยังไม่มี S กับเขาเลยนะครับอืมไม่ก็ยังเป็น A อยู่วันยังค่ำนะครับไม่เป็นไรนะ ชาฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เอาชาไป ฟาร์ม เอ เอฟ เค ทำหินเขียวอะไรเงี้ยหินเขียวผมก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่นะ อืม เราไปรีวิวอีฟีกันดีกว่านะครับ ว่าแต่เราต้องรีวิวไหนๆดีวะ อ้าวแล้วทำไมมันอัปเกรดไม่ได้อะเอ๊ะ อ๋ออันนี้มันเลือกอันนี้นี่หว่าลืมลืมลืมก็งงว่าทำไมมันอัปเกรดไม่ได้ <laughs> เมาอะเมา เบลสามแปดว่ะ ได้อยู่มั้ง ก็ รีวิวอีฟีดคู่กับ ไอ้นี่ไปเลยนะครับในตัว เราจะไป story ไหนดี ไอ้แม่ไอ infinity อ่าอันนี้แล้วกัน ไหวนะไหวชิว ขออภัยด้วยนะครับท่านคลิป Noob to Pro มันสั้นนะครับ ก็ มันก็ใช้เวลานานในการฟาร์มนั่นแหละ แต่ว่าแบบแค่แบบเออส่วนที่มันมีให้ดูมันมีนิดเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าที่เหลือมันเป็นส่วนฟาร์มนะครับ โอ้โหหัวเบคอนเราทะลุออกมาเลยนะ อ่าแล้วผมก็ยังไม่ได้ตัว buff ใน part ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มยาวๆนะครับ เอาตัว buff ใน part นะ เพราะเวลโอ้โหเวลตัวละครก็เพิ่งวิสี่เอ็ดยังไม่ปลดช่องท้ายเลยด้วยซ้ำ ตอนแรกว่าจะไลฟ์วันนี้แต่ว่า ไม่ งานรัดตัวเลยไม่น่าทันนะครับทำอะไรต่างๆ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ เร่งลงคลิปอะไรอย่างนี้ให้มันอ่าให้แจ้งเตือนช่องมันกลับมาอีกครั้งนะครับ หลายคนก็อาจจะรีวิวไปแล้วนะครับ อีกไออีกพี เออ แต่ว่า เดี๋ยวผมมารีวิว ผมรีวิวทีหลังเพื่อนนะ วาง กันไว้สองตัวกัน โอเคมา วงผมค่อนข้างจะเล็กเลย โอ้ยแต่ตรงนี้ก็ได้นะ Full เอ อี ครับ ขั้นแรกตีเป็นทางตรงนะครับ ก็ตีพัน อันนี้มันเวลเวลเท่าไหร่เวลสามเจ็ดนะครับ ไม่ต้องอิง damage มากก็ได้นะ ก็เป็นตีตี hit one hit นะครับ อืม ก็ cooldown ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ stat ยังไม่ได้รีเลยนะครับนะ อัปเกรดขั้นที่หนึ่งก็พันห้านะครับ ขั้นที่สองสองพันห้านะครับ ยังยังตี one hit อยู่นะ อ่า เดี๋ยวอัปเกรดขึ้นขั้นสามเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ ก็จะเป็นอัพสี่พันนะครับ เปลี่ยนเป็น circle ใช่ไหมเขาเรียก circle ป่ะ เออ ตีเป็นวงนะฮะ เออ ตีเป็นวงนะครับ ที่ขั้นสามนะครับ เมื่อกี้อัปเกรดสี่พันนะครับ แล้วก็อัปเกรดห้าพันนะครับ ขึ้นขั้นสี่นะครับ ก็เพิ่ม damage เพิ่มระยะ แล้วก็ลดเวลาตีนะครับ เดี๋ยวรอตังค์อีกนิดนะครับ เราจะได้อัปเกรดขึ้นขั้นห้ากันนะครับ ข้างหลังไหวใช่ไหมนะ เดี๋ยวดูแป๊บ เหมือนข้างหลังจะไม่ไหวนะฮะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ อัปเกรดขึ้นขั้นห้านะครับ เจ็ดพันห้านะครับ อัปเกรดขึ้นขั้นหก เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่านะครับ เป็น แปดพันนะครับ เปลี่ยนท่าเลย อ่ะ เปลี่ยนเป็นท่ากระโดด เป็นท่าเป็นกระโดดเหรอ อ่า น่าจะวะฮิตเดียวนะครับ ฮิตเดียว น่าจะฮิตเดียว เดี๋ยวอัพขึ้นขั้นเจ็ดหนึ่งหมื่นนะครับ อู้ อัพแพงเหมือนกันนะ ปึ๊บ น่ะ หนึ่งหมื่นนะครับ ขั้นเจ็ด ต่อไปขั้นแปด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับ อัพแพงนะครับ อีกฟีด ค่อนข้างแพงเลยนะครับ แต่ว่าตัวละครตัวผมมันตีไวด้วยนะ เพราะว่าได้ buff ตีไวมานะ ก็โอเคละมั้ง โอเคแหละ ไม่อยากโลภเท่าไหร่นะครับ แต่มันเป็น Full เอ โอ อี เมื่อกี้ถ้าเป็นไอเพิ่มระยะมาก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม ก็น่าจะแหละ ครับ อัพขั้นเก้าเปลี่ยนท่านะครับ น่าจะเป็นท่า Full เอ โอ อี แล้วมั้ง แต่แต่แต่ความไวในการโจมตีก็ขึ้นไปเยอะอยู่นะครับ แบบโดดขึ้นไปตั้งหกเนี่ย อ่ากลายเป็น Full เอ โอ อี นะครับ มีอัพขั้นสิบด้วยครับ หมื่นสี่ อยากรู้ว่ากี่ฮิตอะดูเลือดเหลืองดีกว่านะครับ ผมปิด damage ไว้สองสามสี่ สี่ฮิตนะครับสี่ฮิต ตีสี่ฮิต สองสามสี่โอเคสี่ฮิตจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวรออีกนิดอัพปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเออ ถ้าอยู่กับทรงมันจะเพิ่ม damage ด้วยใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด ตึ๊ดตึ๊ด มีอัพขั้นสิบเอ็ดด้วยนะครับ หมื่นหกนะฮะ อุ้ย แต่ตีแรงนะ ตีแรงมาก ตีแรงมาก แต่มันอัพแพงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ตีช้า อาจจะเป็นเพราะว่าผมมีตีไวด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตีช้านะ โอเคครับ max แล้วนะครับ ก็เวลาโจมตีของผมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า วินะครับ แล้วก็ระยะ สามสิบห้าจุดแปด นะครับ ก็ตีไวอยู่นะ เป็น Full เอ โอ อี มา เดี๋ยวเราเพิ่มตรงจินวูเข้าไปอีกตัว มันมีบอกเลยนะครับ ว่าต้องขั้นไหนก่อน passive ถึงจะติดนะ อ่าฮะ ต่อ Shadow Damage บวกสามสิบ บาบาบา แล้วก็ไม่ไม่โดน stun นะ แล้วก็ Shadow Commander Damage Range ปึ๊บ อันนี้บวก damage ไปแล้ว อ่า นี่ damage damage ที่ทำได้กับบอส อ่ะ นี่ก็เป็นบวก damage แล้วก็ range range อีกอย่างละยี่สิบใช่ไหม เป็นเก้าสิบนาที หลังจาก Shadow Enter หลังจากหลังจากทหารเงาอยู่ใน น่าจะทหารเงาอยู่ในระยะนะครับ ก็จะตีเร็วขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดทรงให้กดทหารเงาได้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้กดทหารเงาได้ละ โอเคครับ ตอนนี้กดทหารเงาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยนะครับ ตีสักหมื่นสามแล้วกันนะ แล้วก็ความเร็วโจมตีอยู่ที่ห้าจุดห้านะครับนะ กดเลย ต้องรอให้มันเข้าระยะ อีฟีดก่อนนะครับ เข้าแล้ว เป็น เป็นสิบสี่ แล้วทำไมระยะทำไมเวลาโจมตีมันห้าจุดห้าเหมือนเดิมอะ วัดมันขยายอะไรอะอ๋อ ขยาย range เออ ผมนึกว่าขยายความเร็วโจมตี เออ โอ้ จบแล้ว จบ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  มัน มันขยายระยะนะครับ ไม่ได้ขยาย ไม่ ไม่ได้ลดเวลาโจมตีนะ ผมอ่านผิดนะ ขออภัยครับ อ๋อ แล้วก็ทหารเงาตายก็เพิ่ม damage ด้วย ใช่ไหม หรือทหารเงาข้าวอ่ะ เมื่อกี้เห็น damage มันเพิ่ม โอเค เป็นสิบเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ด ผมอาจจะแปลผิดหรือว่าอะไรผิดขออภัยด้วยนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้แบบ อ๋อ มันเก้าสิบวิ เออ ใช่ เก้าสิบวิ ก็ยังอยู่ยาวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวทรงก็กดต่อได้อีก เอ้ย เดี๋ยวมัน nerf มาแล้วเหรอ กลายเป็น cooldown ร้อยสามห้าแล้วนะฮะ มัน nerf ทรงมาแล้วนี่หว่า อ่ะ หายยัง buff หายยังไม่หายนะครับ buff ยังไม่หาย ยังไม่หายนะครับ buff หรือว่ามัน bug เพราะนี่มันก็ไม่เพิ่มแล้วอ่ะ เอ้ย อะไรวะ งง แต่ว่าตัวนี้เพิ่มอยู่นะครับ ตัวนี้เพิ่มอยู่ แต่ว่าตัวนี้มัน ตัวนี้มันไม่เพิ่มไม่ลดแล้วอ่ะ <laughs> คือไงอ่ะ คือถาวรแล้วเหรอ งงแล้วเนี่ย ก็ผมไม่รู้ฮะ <laughs> ผมขออภัยด้วยนะ แต่ว่า หรือมันเพิ่ม damage ให้ทรงวะ เอ้ย เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะถึง wave ไหนกันนะครับ นะสำหรับสามหนอจาก Solo Leveling นะครับ ไป โอเคครับทุกคนเหมือนมันจะหาย bug แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมันมัน damage มันลดมาแล้วนะครับ แล้วก็ระยะก็ลดเหมือนกันนะครับ หลังจากจบ wave นะ ผมก็ งงเหมือนกันว่าตอนแรกเออคือมัน bug หรอหรืออะไรนะสรุปมัน bug นะครับ แล้วก็ซงจินวูตอนนี้ก็คือเก็บ เก็บ stat ตันก็ประมาณสองหมื่นหนึ่งนะครับ แค่สองหมื่นหนึ่งนะครับ เรายังสู้ เราเราสู้ทรง unique ไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ก็ก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ตีไว ตีไวตีไกลนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นก็ผมก็โอเคแล้วนะครับสำหรับโซล่านะ ก็ไม่ได้แย่สำหรับผมนะครับ สำหรับคนมีวาสนาแค่นี้นะฮะผม ก็ตอนนี้ก็ wave สามห้าแล้วนะครับ ก็ยังอีกไกลนะครับ เรายังอัพชาไม่ได้เลยนะครับ Speed Wagon ให้เงินเราไม่พอจริงๆนะครับ ก็ยาวๆไป โอเค มันเด้งอะไรเยอะแยะขนาดนั้น สุดท้ายมันก็ตันที่หมื่นเจ็ดอยู่ดีนะครับ ก็เลย งงว่ามันเด้งอะไรเยอะขนาดนั้น ดูดิครับที่มันเด้งมา อ๋อ อ๋อดูที่มันเด้งสิ damage เท่าเดิมนะ แต่มันเด้งเยอะแยะมากเลย เด้งแบบเกลื่อนนะครับ แปลว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะ bug นะครับ ตัวเลขมันไม่เด้งเฉยๆนะครับ ก็นั่นแหละ มันก็ buff ให้นั่นแหละ แต่ว่าตัวเลขไม่เด้งนะครับ อืม ก็ผมเข้าใจอยู่แล้วว่าแบบเออ ถ้าทหารเงาเราตายนะครับ เดี๋ยวมันก็ buff damage ให้พวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีก อีก อีกรอด <laughs> อีกรอดนะครับ ก็ ก็จะอะไรนะ ก็จะตีแรงขึ้นระยะไกลขึ้นนะครับ ตอนที่มีทหารเงาอยู่ในวงนะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็ nerf cooldown มาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน nerf ตอนไหนครับ ไม่ได้ตามข่าวเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ มัน bug เฉยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ ครับ ตอนนี้เป็น wave ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ฟีเซอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีท่าท่าทีว่าจะหลุดนะครับ ก็แต่ว่ามันมันมันก็เลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่รู้จะตีตายไหม น่าจะตายอยู่แหละ อ่า แม่งมีเปลี่ยนร่างเจริญพอละ อาจจะแพ้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ไม่แน่ว่ะทุกคนอาจจะแพ้ที่ฟีเซอร์ว่ะ วงของอันนี้เป็นไปไม่ถึงแล้วนะครับ วงของอีกฟีดไปไม่ถึงแล้วนะครับ ไม่มีตัวตันด้วยเรียบร้อยหลุดนะฮะบอสหลุดแล้วหนึ่ง น่าจะแพ้ wave นี้แหละครับแพ้ wave นี้แหละ แพ้คนแพ้ wave ห้าสิบกว่าพอดีเป๊ะๆ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบลงในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับแค่มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับก่อนที่จะอัปเดตอัปเดตใหม่มันกำลังจะเข้ามานะครับวันนี้ไปแล้วครับผม bye ครับ see you again เจอกันครับผม bye ครับ